สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูเพื่อสุขภาพทานกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีค่ะ มีอกไก่ค่ะ มีบรอกโคลี มีแครอท มีฟักทอง มีมันแครอทค่ะ เพิ่มด้วยไข่ต้มนะคะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มค่ะ ที่จะทำให้อาหารมื้อนี้มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำจิ้มก็จะประกอบไปด้วยพริก หอมแดง กระเทียม ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะคะ เรามาเริ่มหมักไก่กันเลยนะคะ เราจะหมักไก่ด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอค่ะ ต่อไปเราก็เอาอกไก่นะคะ เอาไปนึ่งได้เลยค่ะ จะนึ่งพร้อมกับผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะสามารถนึ่งพร้อมกันได้เลยค่ะ เรานึ่งผักไปประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาเปิดดูค่ะ ว่าแครอทกับบรอกโคลีได้หรือยัง ถ้าได้แล้วเราก็เอาออกได้เลยค่ะ ในส่วนฟักทองกับมันแครอทนะคะ เราก็ใช้ส้อมอะค่ะ กดลงไปค่ะ ถ้ากดลงไปได้ก็แปลว่าสุกแล้ว เราก็ตักออกได้เลยค่ะ ตักเอามาพักไว้ก่อน รอให้เขาเย็นก่อนค่ะ ผักที่เรานึ่งไว้ครั้งนี้นะคะ ถ้าเราทานในมื้อนี้ไม่หมด เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานในมื้อต่อไปได้ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ถ้ายิ่งแช่เย็นจะมีความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ ผักก็สุกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอไก่อย่างเดียวค่ะ ในส่วนของไก่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะเช็คว่าสุกหรือยัง เราก็ใช้ส้อมอะค่ะ กดลงไป ถ้าไม่มีเลือดซึมออกมา ก็แปลว่าสุกแล้วค่ะ น้ำจิ้ม ไข่ต้ม ข้าว ผัก ไก่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปเรามาจัดจานได้เลยนะคะ
ตะแคงหน่อย นี่จ้า
ใส่บรอกโคลีค่ะ แล้วก็แครอท ฟักทอง แล้วก็ตามด้วยมันแครอทนะคะ เติมด้วยไข่ต้มค่ะ อันนี้สามารถใส่ผักอื่นๆก็ได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องตามรายการนี้ก็ได้ค่ะ เราชอบอะไรเราก็ใส่ออก เราก็ใส่มาได้เลย
เออสวยสีสวยมากเลย เอาให้เต็มบรอกโคลีเขียวตรงนั้นเออมีแหว่งหน่อยนั่นแหละยังไม่พอนะ มีไข่กับไก่อ๋อ
ต่อไปเราก็หั่นไก่ค่ะ เราไม่ต้องหั่นบางมากนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอคำได้เลยค่ะ ใส่ตามที่เราต้องการได้เลยใส่ไก่เรียบร้อยแล้วต่อไปค่ะ ใส่ไข่เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ราดน้ำจิ้มลงไปเลยค่ะ ราดตามที่เราต้องการได้เลย น่าทานไหมคะ เพื่อนๆสามารถทำทานกันได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ